สวัสดีค่ะ พบกับพยากรณ์อากาศรอบบ่าย ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ วันนี้อากาศโดยรวมในประเทศตอนบนยังคงเย็นสบาย โดยเฉพาะช่วงเช้า แต่ความกดอากาศสูงกำลังอ่อนลงแล้วนะคะทำให้หลายพื้นที่ยังคงมีหมอกปกคลุม และต้องระวังเป็นพิเศษในบางจังหวัดที่มีหมอกหนาค่ะ ขอให้ผู้ที่ต้องขับรถสัญจรในช่วงเช้า เพิ่มความระมัดระวังเป็นสองเท่าเลยนะคะ นอกจากนี้ อุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปมาในช่วงนี้อาจทำให้ไม่สบายได้ง่าย อย่าลืมดูแลสุขภาพให้ดีค่ะ สำหรับพี่น้องทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศยังคงเย็นถึงหนาวจัดอยู่ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ส่วนบนยอดดอยหรือยอดภูนั้นอากาศหนาวจัดเลยนะคะ อาจมีปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งเกิดขึ้นได้ที่ยอดดอยด้วยค่ะ ส่วนภาคกลางถึงแม้อากาศจะเย็นลงบ้าง แต่ก็มีโอกาสเจอฝนเล็กน้อยในพื้นที่ตอนล่างค่ะ และที่สำคัญอีกเรื่องคือ ช่วงนี้การระบายอากาศไม่ค่อยดีนักทำให้การสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในระดับปานกลางถึงค่อนข้างมากค่ะ มาดูพื้นที่ที่ได้รับความชื้นกันบ้างนะคะ เนื่องจากมีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาทำให้ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองได้ถึงร้อยละยี่สิบของพื้นที่ โดยเฉพาะในจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ส่วนทางภาคใต้เองก็มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งประมาณร้อยละสิบของพื้นที่ แต่ส่วนใหญ่เป็นฝนเล็กน้อยค่ะ ในส่วนของทะเลทั้งอ่าวไทยและอันดามัน คลื่นลมโดยทั่วไปสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ซึ่งถือว่าค่อนข้างสงบค่ะ แต่ขอให้ชาวเรือเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษในบริเวณที่ฝนฟ้าคะนอง เพราะคลื่นอาจสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรได้ค่ะ และด้วยสภาพอากาศที่ค่อนข้างแห้งในหลายพื้นที่ ต้องระวังอันตรายจากอัคคีภัยไว้ด้วยนะคะ ต่อไปเป็นการวิเคราะห์สภาพอากาศทั่วไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยข้อมูลที่ดูเหมือนจะธรรมดามากๆเลยนะคะ แต่พอได้ลองแกะดูแล้วเนี่ยพบว่ามันซ่อนเรื่องราวที่น่าสนใจไว้เพียบเลย
ครับ
นั่นก็คือพยากรณ์อากาศประจำวันของกรมอุตุนิยมวิทยาสำหรับวันพรุ่งนี้ วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ
ครับผม
คือปกติเวลาเราดูพยากรณ์อากาศก็จะดูแค่อุณหภูมิ ฝนจะตกไหมแล้วก็จบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่จะดูกันแค่นั้น
แต่พอไปดูเอกสารฉบับเต็มในเว็บของกรมอุตุแล้วเนี่ย โห ข้อมูลมันเยอะมากเลยค่ะ ทั้งแผนที่ทั้งคำศัพท์เฉพาะจนบางทีเราก็มองข้ามไป
อืม
วันนี้เราเลยจะมาลองทำอะไรสนุกๆกัน คือเราจะมาถอดรหัสกันว่า พยากรณ์อากาศแค่หน้าเดียวเนี่ย มันกำลังเล่าเรื่องอะไรเกี่ยวกับประเทศไทยอยู่ แล้วก็เอ่อเบื้องหลังตัวเลขอุณหภูมิที่ต่างกันสุดขั้วในแต่ละภาค มันมีที่มาที่ไปอย่างไร
ใช่เลยครับ มันเหมือนกับการอ่านบทสรุปของละครเวทีใหญ่ ๆ เลยนะ
ค่ะ
คือถ้าเราอ่านแค่ว่าตอนจบพระเอกมีความสุข เราก็จะไม่รู้เลยว่าระหว่างทางมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง พยากรณ์อากาศก็เหมือนกันครับ ตัวเลขพวกนี้คือบทสรุป แต่เบื้องหลังมันคือการต่อสู้กันของระบบอากาศขนาดใหญ่ ที่กำลังเกิดขึ้นเหนือประเทศเราอยู่ ซึ่งการทำความเข้าใจที่มาที่ไปของมัน จะทำให้เราเห็นภาพรวมทั้งหมดได้ชัดขึ้นมากเลยครับ
การต่อสู้ของระบบอากาศ ดิฉันชอบคำนี้จังเลยค่ะ งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ พอเปิดมาหน้าแรก ประโยคสรุปภาพรวมก็สะดุดตาเลย เขาบอกว่าประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นถึงหนาว
ครับ
แต่ในขณะที่ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนล่างกลับมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง คือมันเหมือนกับว่าประเทศเรามีสองฤดูในวันเดียวกันเลยค่ะ มันเกิดอะไรขึ้นพร้อมกันแบบนี้ได้ยังไงคะ
นี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้เลย
ค่ะ ถ้าจะให้อุปมาง่ายๆนะคะ ประเทศไทยในวันพรุ่งนี้เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นสมรภูมิของกองทัพอากาศ สามกองทัพที่กำลังปะทะกันอยู่
สามกองทัพเลยเลยครับ ครับ กองทัพแรกที่ทรงพลังที่สุดทางตอนบน คือกองทัพอากาศหนาว หรือที่นักอุตุเรียกว่าบริเวณความกดอากาศสูงที่แผ่ลงมาจากจีน ซึ่งตอนนี้แม้ในพยากรณ์จะบอกว่ามีกำลังอ่อน แต่มันก็ยังคุมพื้นที่ภาคเหนือกับอีสานไว้ได้อยู่หมัด
อ๋อ กองทัพอากาศหนาวจากจีน ตัวการที่ทำให้เราต้องหยิบเสื้อกันหนาวมาใส่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แต่ในขณะเดียวกันที่แนวรบด้านล่าง ก็มีอีกกองทัพหนึ่งกำลังตีขึ้นมา
อืม
นั่นคือลมตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นกองทัพที่พกพาเอาความชื้นมาเต็มอัตราศึกจากอ่าวไทยเลย กองทัพนี้กำลังพยายามรุกคืบเข้ามาในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างกับภาคตะวันออก
ค่ะ
ส่วนทางใต้สุดก็มีอีกกองกำลังหนึ่งคือมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่เป็นเหมือนเจ้าถิ่น แต่ตอนนี้กำลังอ่อนแรงลงไป สภาพอากาศที่เราเห็นในแต่ละภาคก็คือผลลัพธ์ว่าในพื้นที่นั้นๆ กองทัพไหนกำลังมีอิทธิพลมากกว่ากันนั่นเองครับ
โห พออธิบายแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดมากเลยค่ะ จากข้อมูลตัวหนังสือแห้งๆ กลายเป็นหนังสงครามย่อมๆไปเลย
ครับผม
งั้นเราไปดูที่มั่นของกองทัพแรกกันก่อนเลยที่ภาคเหนือกับอีสาน ที่ที่กองทัพอากาศหนาวคุมเกมได้เบ็ดเสร็จ
ครับ
ที่ดิฉันเห็นแล้วต้องขยี้ตาเลยคือข้อมูลของภาคเหนือค่ะ เขาบอกว่ายอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด สองถึงสิบ องศาเซลเซียส
ครับ หนาวมาก
และอาจเกิดน้ำค้างแข็งบางแห่ง มีน้ำค้างแข็งเลยนะคะ
ใช่ครับ
แต่ที่พีคกว่านั้นคือ พอตอนกลางวัน อุณหภูมิสูงสุดกลับพุ่งไปได้ถึง สามสิบห้า องศา มันต่างกัน สามสิบ กว่าองศาในวันเดียวเนี่ยนะ เป็นไปได้ยังไงคะ
เป็นไปได้ และเป็นลักษณะเด่นของกองทัพอากาศหนาวที่มาจากจีนเลยครับ อากาศพวกนี้มันแห้งมาก
แห้งมาก
พอไม่มีความชื้นหรือเมฆมาเป็นเหมือนผ้าห่มคลุมโลกไว้ ตอนกลางคืนพื้นดินก็จะคายความร้อนออกไปได้อย่างรวดเร็วมาก
อ๋อ
โดยเฉพาะบนยอดดอยที่สูงสูง อุณหภูมิเลยดิ่งลงเหวไปจนถึงจุดที่น้ำค้างกลายเป็นน้ำแข็งได้
ค่ะ
แต่พอตอนกลางวันปุ๊บไม่มีเมฆมาบังแดดอีกเหมือนกัน แสงอาทิตย์ก็ส่องลงมาที่พื้นเต็มๆทำให้อุณหภูมิพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว นี่คือสาเหตุของความแตกต่างแบบสุดขั้วที่เราเห็นครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเปิดตู้เย็นทิ้งไว้ตอนกลางคืน แล้วเอาไดร์เป่าผมมาจ่อตอนกลางวันอะไรแบบนั้นเลย
ประมาณนั้นเลยครับ
แล้วดิฉันยังเห็นอีกปัจจัยหนึ่งในพยากรณ์ด้วยค่ะ เขาพูดถึงลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนที่พัดปกคลุมภาคเหนือตอนบน ตัวนี้เป็นอีกกองกำลังหนึ่งด้วยหรือเปล่าคะ นึกว่าลมหนาวจะมาจากทางเหนืออย่างเดียวอะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ตัวนี้เหมือนเป็นหน่วยสอดแนมที่บินอยู่ในระดับสูง ไม่ได้ส่งผลต่ออุณหภูมิที่พื้นดินโดยตรงเท่าไหร่
อ๋อค่ะ
แต่มันเป็นอีกหนึ่งตัวแปรที่ทำให้นักพยากรณ์อากาศต้องนำมาพิจารณาถึงเสถียรภาพของอากาศในชั้นบน ซึ่งก็ยิ่งตอกย้ำว่าระบบอากาศมันซับซ้อนกว่าที่เราคิดมาก
ค่ะ
ส่วนภาคอีสานก็อยู่ในสถานการณ์คล้ายๆกันครับ อากาศเย็นถึงหนาว บนยอดภูอุณหภูมิต่ำสุดก็อยู่ที่ เก้าถึงสิบสี่ องศา ซึ่งก็หนาวจับใจเหมือนกัน
แล้วผลข้างเคียงของการที่อากาศนิ่งและเย็นจัดแบบนี้ สิ่งที่ตามมาแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือหมอกใช่ไหมคะ
ใช่เลย
ในพยากรณ์ก็เตือนไว้เลยว่า ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วย ดิฉันเคยขับรถผ่านหมอกหนาๆที่เพชรบูรณ์นะ มันน่ากลัวจริงๆนะคะ คือมองไม่เห็นทางข้างหน้าเกิน ห้า เมตรเลย
ครับ อันตรายมาก
คำเตือนนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลย
จริงอย่างยิ่งครับ แต่มีอีกหนึ่งผลข้างเคียงที่อันตรายไม่แพ้กัน และมันซ่อนอยู่ในคำเตือนถัดไป นั่นคือเรื่องของฝุ่นละอองครับ พยากรณ์ระบุชัดเจนว่ามีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมาก
อืม
เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อน และการระบายอากาศอยู่ในเกณฑ์อ่อน
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ พออากาศมันนิ่ง เพราะอิทธิพลของความกดอากาศสูงที่มันกดทับเอาไว้ ลมก็ไม่พัด
ครับ
มันก็เลยเหมือนมีฝาชีที่มองไม่เห็นมาครอบพื้นที่เอาไว้ ฝุ่นที่เกิดจากการเผาหรือจากกิจกรรมต่างๆ ก็เลยหนีไปไหนไม่ได้ สะสมตัวอยู่แบบนั้น ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับคำว่าฝาชีครอบนี่เป็นคำอธิบายที่ดีที่สุดเลย
ค่ะ
ในทางอุตุนิยมวิทยาเราเรียกว่าสภาวะอากาศปิด หรือการระบายอากาศไม่ดี ซึ่งเป็นเพื่อนซี้กับอากาศหนาวในบ้านเราเลยครับ
อืม
ดังนั้นเวลาเราดีใจที่อากาศหนาว เราก็ต้องเตรียมรับมือกับปัญหาฝุ่นควบคู่กันไปด้วยเสมอ
ค่ะ ชัดเจนเลยว่าชัยชนะของกองทัพอากาศหนาวทางตอนบน ก็นำมาซึ่งผลกระทบทั้งดีและร้าย ทีนี้เราลองขยับลงมาดูที่แนวรบกันบ้างดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับ พื้นที่ภาคกลาง กรุงเทพ และภาคตะวันออก ที่ที่กองทัพอากาศหนาวเริ่มอ่อนแรงลง และต้องมาปะทะกับกองทัพความชื้นจากอ่าวไทย สภาวะอากาศในโซนนี้เลยดูสับสนอลหม่านมาก คือตอนเช้าก็มีหมอก อากาศเย็นๆ แต่กลับมีโอกาสเจอฝนด้วย
ใช่ครับ นี่คือสมรภูมิของจริงเลย
ค่ะ อิทธิพลของอากาศเย็นจากทางเหนือยังพอแผ่ลงมาถึง ทำให้ตอนเช้าๆ เรายังรู้สึกเย็นสบายและมีหมอกได้ แต่ในขณะเดียวกันกองทัพลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ขนความชื้นมาเต็มที่ ก็มีกำลังแรงพอที่จะสร้างเมฆและทำให้เกิดฝนได้
อ๋อ
โดยเฉพาะในจังหวัดที่อยู่ติดทะเลอย่างภาคตะวันออก
ซึ่งข้อมูลก็ยืนยันตรงกันเป๊ะเลยค่ะ อย่างกรุงเทพและปริมณฑลมีเมฆบางส่วนกับมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง โอกาสเกิดฝนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ น้อยมาก
แต่พอไปดูภาคตะวันออก ตัวเลขกระโดดไปเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย โดยเน้นที่ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ซึ่งเป็นจังหวัดชายฝั่งทั้งหมด
ใช่ครับ
นี่มันแสดงให้เห็นเลยว่ายิ่งอยู่ใกล้ทะเล อิทธิพลของกองทัพความชื้นก็ยิ่งมีมากขึ้น
ถูกต้องครับ มันทำให้เราเห็นภาพเลยว่าสภาพอากาศมันไม่ได้มีแค่ขาวกับดำหรือหนาวกับร้อน
ค่ะ
แต่มันมีพื้นที่สีเทาๆตรงกลาง ที่ซึ่งอิทธิพลของอากาศสองแบบมาเจอกัน ผลลัพธ์ที่ได้ก็เลยเป็นอากาศแบบผสมผสาน เดี๋ยวเย็น เดี๋ยวชื้น เดี๋ยวฝนตก เป็นโซนที่พยากรณ์ได้ยากที่สุดโซนหนึ่งเลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ ทีนี้เราลองเปลี่ยนบรรยากาศลงไปดูเขตอิทธิพลของอีกกองกำลังหนึ่งกันบ้าง ที่ภาคใต้ค่ะ
ครับผม
พอเลื่อนลงมาดูข้อมูลภาคใต้ปุ๊บ บรรยากาศเปลี่ยนไปคนละเรื่องเลย ไม่มีคำว่าอากาศเย็นหรือหนาวเหลืออยู่แล้ว กลายเป็นฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่แทน
ใช่ครับ เพราะภาคใต้อยู่นอกเขตอิทธิพลของกองทัพอากาศหนาวจากจีนโดยสิ้นเชิง แต่จะอยู่ภายใต้การควบคุมของลมอีกชนิดหนึ่ง นั่นคือมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
อืม
ซึ่งพยากรณ์ก็ระบุไว้ชัดเจนนะครับว่า ตอนนี้มันมีกำลังอ่อน
คำว่ากำลังอ่อนนี่ต้องเป็น keyword สำคัญแน่ ๆ เลยใช่ไหมคะ มันบอกอะไรเราบ้าง
สำคัญมากๆครับ การที่มรสุมมีกำลังอ่อนคือเหตุผลหลักที่ทำให้มีฝนแค่บางแห่ง หรือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ และเป็นฝนฟ้าคะนองที่ไม่รุนแรง
อ๋อ
ถ้าพยากรณ์บอกว่ามรสุมมีกำลังแรงหรือกำลังปานกลางนะครับ เราจะเห็นเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ฝนตกสูงกว่านี้เยอะมาก
ค่ะค่ะ
อาจจะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์และมักจะมีคำเตือนเรื่องฝนตกหนักและคลื่นลมแรงตามมาเป็นพรวนเลย
อืม
ดังนั้นแค่คำว่ากำลังอ่อนคำเดียว ก็บอกเราได้เยอะมากแล้วครับ
แล้วที่ดิฉันชอบอีกอย่างคือ เขาไม่ได้บอกว่าภาคใต้มีฝน แต่ระบุจังหวัดเป้าหมายมาให้ด้วย
ครับ
เพื่อให้ข้อมูลมันจับต้องได้มากขึ้น อย่างฝั่งตะวันออกก็มีตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพรไปจนถึงนครศรีธรรมราช ส่วนฝั่งตะวันตกก็แถบระนองพังงา ภูเก็ต ทำให้คนที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆ เตรียมตัวได้ถูก
และข้อมูลเรื่องฝนนี้ก็เชื่อมโยงโดยตรงไปถึงคำเตือนที่สำคัญที่สุดสำหรับภาคใต้
คือเรื่องอะไรคะ
นั่นคือคำเตือนสำหรับชาวเรือครับ พยากรณ์บอกว่าทะเลทั้งอ่าวไทยและอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ซึ่งในภาวะปกติถือว่าทะเลค่อนข้างเรียบ
ค่ะ
แต่ มันมีประโยคต่อท้ายที่สำคัญมากว่า บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร
อ๋อ นี่คือรายละเอียดที่ถ้าอ่านผ่านๆอาจจะไม่ทันสังเกต
ใช่ครับ
แต่มันคือความเป็นความตายของชาวเรือได้เลยนะ หมายความว่าถึงแม้ภาพรวมทะเลจะดูสงบ
ครับผม
แต่ถ้าขับเรือเข้าไปใต้กลุ่มเมฆฝนเมื่อไหร่ อาจจะเจอกับทั้งลมกระโชกและคลื่นที่สูงขึ้นอย่างฉับพลันได้
ใช่เลยครับ มันคือการบอกว่าอย่าไว้ใจทะเลที่ดูเรียบในวันแบบนี้ นี่เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดที่ชี้ให้เห็นว่าการอ่านพยากรณ์อากาศต้องอ่านให้ครบทุกตัวอักษรจริงๆ
ค่ะ
เพราะรายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกนี้แหละครับที่มีความหมายซ่อนอยู่
โอ้โห พอเรามานั่งถอดรหัสกันแบบนี้แล้ว มันเหมือนกับว่าพยากรณ์อากาศหน้าเดียวนี้กำลังเล่ามหากาพย์ของประเทศไทยในหนึ่งวันเลยนะคะ
ครับ
ที่มีทั้งโซนอากาศหนาวจัดจนเกิดน้ำค้างแข็งทางตอนเหนือ มีแนวรบที่อากาศปะทะกันอย่างสับสนวุ่นวายตรงกลาง และมีเขตอิทธิพลของลมมรสุมที่เงียบสงบลงทางตอนใต้
อืม
ทั้งหมดนี้ขับเคลื่อนโดยกองทัพอากาศที่มองไม่เห็น ซึ่งกำลังต่อสู้กันอยู่เหนือหัวเรา
ถูกต้องเลยครับ และจากเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็มีคำเตือนที่สำคัญแนบท้ายมาด้วย ซึ่งมันสอดคล้องกับเรื่องราวในแต่ละพื้นที่อย่างน่าทึ่ง
ค่ะ
ทั้งการดูแลสุขภาพจากอากาศที่เปลี่ยนแปลง การระวังหมอกหนาในการขับรถทางตอนบน และที่หลายคนอาจลืมนึกถึง คืออันตรายจากอัคคีภัยในพื้นที่ที่มีอากาศแห้ง ซึ่งก็คือภาคเหนือและอีสานนั่นเอง
จริงด้วยค่ะ พออากาศแห้ง ลมสงบ ไฟก็เกิดง่ายแล้วก็ลามเร็ว มันเชื่อมโยงกันไปหมดเลยจริง
พยากรณ์อากาศรายวันจึงเป็นมากกว่าแค่ตัวเลขครับ แต่มันคือภาพสะท้อนของระบบธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ และเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา
ๆ ค่ะ
การที่เราสละเวลาทำความเข้าใจมันสักนิด มันทำให้เราเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ดีขึ้นมาก
อืม
ไม่ใช่แค่เรื่องการแต่งตัว แต่รวมถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินด้วย
จริงอย่างที่คุณว่าเลยค่ะ การคุยกันวันนี้ทำให้ดิฉันมองพยากรณ์อากาศไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเลย
จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา มีประเด็นสุดท้ายที่ผมว่าน่าสนใจและอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดต่อนะครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
เราพูดกันเยอะเรื่องการระบายอากาศที่อยู่ในเกณฑ์อ่อน ซึ่งเป็นตัวการทำให้เกิดการสะสมของฝุ่น
ใช่ค่ะ
ทีนี้ลองจินตนาการตามนะครับว่าถ้ามีอีกวันหนึ่งที่อุณหภูมิเท่าวันนี้ ความชื้นเท่าวันนี้ แดดออกเหมือนกันทุกอย่างเลย แต่มีปัจจัยที่มองไม่เห็นเพียงอย่างเดียวที่เปลี่ยนไป นั่นคือลม
ลม
จากที่เคยอ่อนๆ กลายเป็นลมที่พัดแรงขึ้น คุณคิดว่าเรื่องราวของสภาพอากาศในวันนั้น ทั้งในแง่ความรู้สึกของเราและคำเตือนด้านสุขภาพ มันจะเปลี่ยนไปจากเดิมโดยสิ้นเชิงขนาดไหนฮะ
โอ้โห แค่ลมแรงขึ้นอย่างเดียว
ครับ
ฝุ่นที่เคยสะสมตัวอยู่ก็จะถูกพัดกระจายไปหมด อากาศก็จะโปร่งขึ้น
อืม
ความรู้สึกหนาวอาจจะเพิ่มขึ้นเพราะลมปะทะตัว หรือที่เรียกว่าวินชิล
ใช่
ส่วนคำเตือนเรื่องอัคคีภัยก็จะยิ่งรุนแรงขึ้น เพราะลมจะทำให้ไฟลามเร็วขึ้นอีก ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลย
ใช่ครับ นี่แหละครับคือความน่าทึ่งของมัน ปัจจัยเพียงอย่างเดียวที่เราอาจมองข้ามไปอย่างลม สามารถเปลี่ยนภาพรวมและเรื่องราวของทั้งวันไปได้อย่างสิ้นเชิง มาทำให้เราเห็นว่าในระบบที่ซับซ้อนของธรรมชาตินั้น ทุกองค์ประกอบมีความสำคัญ และเชื่อมโยงถึงกันหมดเลยครับ